สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมือนี้ หญิงมาศนะคะให้มาแล้ววันที่ สิบหก เดือนเจ็ดนะคะ หญิงมาศ ราชสีมาไม่ใช่นะคะหญิงมาศอยู่ขอนแก่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเซียนหญิงนะคะเซียนหญิงสาวสวย นะคะ มือขึ้นเนี่ย เล่าค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ เล่าออกสามศูนย์เจ๊แดงจุดธูปได้สามสามศูนย์ตั้งงวดก่อน มาออกงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ของ วาสนาพารวยน่ะห้าน้อยเข้าเต็มๆเลยค่ะ ห้าน้อยเข้าเต็มๆนะคะ หญิงมาศวันที่สิบหก กรกฎาคม สวยงามค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งสกีมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ ผู้ใดต้องการสิบสองคู่มหัศจรรย์คอมเมนต์มาค่ะเจ๊แดงล่องแปดคู่ให้เพิ่นบอกว่าต้องการสิบสองคู่อาจารย์เล็กแล้วมาให้สิบสองคู่นะคะนะ แล้วมาให้เอาถือบ่ถือ จังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะ ก็ถูกโต๊ดไปครั้งหนึ่งลงสามครั้ง สี่ครั้งถูกโต๊ดไปครั้งหนึ่งเนาะ มา เดี๋ยวในคลิปหน้าสิลงให้ละรัวๆเลยเหมือนนี้วันที่สิบห้าก็จะหญิงมาศก็จะเลขซองเงินล้านซองเงินล้านเข้าทุกงวดค่ะผู้ใดสายวิ่งรอติดตามเลยวิ่งบนตัวเดียวเท่านั้นเนาะตัดเชือกตัดสินเลยเลย มี หญิงมาศ สิบสองคู่มหัศจรรย์ แล้วก็ เลขซองเงินล้านแล้วก็เลข วันหวยออกเนาะค่ะมีแต่เด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมทั้งนั้นเลยเดี๋ยวถ้านั่นจะไปตามจันน้องฟ้าขาดให้ฟันตัวเดียวมืออื่นเศร้านะจะไปแต่เศร้าเนาะ ค่ะมื้อนี้รอส้มคลิปเด็ดๆรับรองว่าเด็ดเข้มข้นค่ะ ในเลขมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเอาไปเบิ่งหญิงมาศนำกันว่าเป็นสิให้ตัวใดในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ หญิงมาศนะคะหญิงมาศ เด่นวิ่ง วิ่งบนนะคะ บนล่างอ๋อบนล่างแล้ว แปด หก ค่ะ แปดห้าค่ะ มีตัวกันด้วยกันกันนะ กันอยู่ทางนี้ค่ะ กัน หกห้า แปดสามค่ะ นี่คือตัวกันเนาะค่ะเนาะ ตัวกัน แล้วก็มีสามตัวด้วยค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยโทรมา สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
แดง
ค่ะ
มาล่างตัวไหนงวดนี้
ล่างเหรอ อ๋อมาล่างห้าค่ะอาจารย์ งวดที่แล้วมาอะไรนะ มาหกเหรอ มาหกวิ่งขึ้นบน
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
มาหกค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
วิ่งขึ้นบน
แต่งวดนี้ผมผมได้หกมานะ
หกใช่ไหม หกมา
หกล่างอ่ะจับห้าจับห้าใส่ก็หกห้าเลยไง
หกห้าใช่ไหม อ๋อ ได้ได้สวยค่ะอาจารย์ สวยด้วย
สวยไหม
หกห้านะ ได้มาอย่างนี้เลย
จับใส่ได้เลย
ไม่ใช่จะวิ่งขึ้นบนอีกห้า มีเที่ยวนี้แหละ เป็นปีนะคะอาจารย์ที่ที่ ที่เขาจะมาบนนะ น้อยมาก ส่วนมากจะมาล่าง แล้วถ้าไม่มาก็ไม่มาเลย หนึ่งก็มาล่าง สองไม่มาก็ไม่มา มีปีละครั้งมั้งที่วิ่งขึ้นบนปีละสองครั้ง
งวด งวด งวดนี้คุยกับเขาแล้วนะเขาว่าหวยจะออกสี่เก้าบนนะพี่
สี่เก้าบนเหรอ
หวยเออแต่ว่ามันมันอย่าง
ยังไง ไงคะอาจารย์ เสียง เสียง เสียงไม่มีค่ะอาจารย์
มันใช่ไหมล่ะ
เสียงไม่มี เสียงไม่มีเลยค่ะ เสียงขาดหาย ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้คุยกับอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยโทรมาพอดี สามตัวบนแบบนี้ สามตัวบน ตามต่อสามตัวบน สามตัวบนก็คือ เพิ่นสิให้ดักไหลเป็นหลักร้อย เก้า หกหนึ่ง เก้า หกสาม ห้า หกหนึ่ง อ๋อ หกหนึ่งหกสามคือตัวเด่น ห้าหกหนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ห้าหกสาม หกสาม ห้าหกเก้าค่ะ ค่ะเก้าเก้าตัวค่ะ เก้าหกหนึ่งเก้าหกสามห้าหกหนึ่งเก้าหกเก้า ห้าหกสามห้าหกเก้าค่ะ ราคามีสามราคาเก้ากับมีสาม เอา เป็นในทางในการเสี่ยงซื้ออาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ว่าจังใดได้ยินชัดเจนเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อย คนละตัวคนละแนวทาง คนละอย่างสูตรใครสูตรมันนะคะ หวยใครหวยมัน หวยผู้ใดสิเข้า หวยผู้ใดสิมาเน้นตัวตรงและตัวตรง เอาคือวางสั่น เน้นตัวตรงและตัวตรงเพิ่นว่า เลขกันคือหกห้ากับแปดสามนะคะ กันหกห้ากับแปดสามนะคะ ค่ะ หกหนึ่ง แปดหนึ่งหกสาม หกเก้าแปดเก้าแปดห้าค่ะ ตัวเด่นเด่นทั้งหมดเลยค่ะ เด่นทั้งหกชุดเลยค่ะหกหนึ่งหกสามหกเก้าแปดหนึ่งแปด เก้าแปดห้านะคะเนาะ เป็นได้บนล่างนะคะ บนล่าง บนล่างค่ะท่านผู้ชม บนบวกล่างนะคะ เป็นได้ทั้งสองอย่างเลย ค่ะ บนและล่างเป็นได้ค่ะ เอาท่านผู้ชม โชคดีร่ำรวยถูกหวยเป็นน้ำกัน อย่าลืมสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันในหน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด อันนี้คือครีมกังวัน บำรุงผิวหน้าให้อ่อนวัย อ่อนใสนุ่มนวล นะคะ กระชับใบหน้าและดูอ่อนวัยค่ะ ครีมจะหอมกรุ่นเลย อันนี้คือทากลางคืนเด้อค่ะ ทากลางคืนให้ชุ่มฉ่ำกลางคืนเลยค่ะ กลางวันก็ทาได้เนาะค่ะเนาะ ทาทับกันไปเลยก็จะดีเห็นผลดี เห็นผลเร็วมากเลย ถ้าทาทับกันนะคะ แต่ประหยัดบ่แพงเนี่ยค่ะนี่ กระปุกละหกร้อยบาท ท่านจะซื้อซื้อหนึ่งกระปุกก็ได้ เนาะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้ยหกร้อยบาท สองกระปุกพันสองร้อยบาท แล้วแถมครีมด้วย สั่งสองกระปุกแล้วแถมครีมเนาะค่ะเนาะ ก็แถมครีมไปด้วย ถ้าหกร้อยบาทสั่งกระปุกเดียวอาจจะมีค่าส่งสามสิบบาทเนาะค่ะ มีค่าส่งสามสิบบาทเนาะ สั่งหนึ่งกระปุกหรือจะเอาสีขาวทั้งสองก็ได้สบู่ด้วยหนึ่งหรือจะเอาสีกลางคืนสองก็จะได้ สบู่ด้วยหนึ่ง หนึ่งกล่อง ก็จะ ต้องการสีส้มก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำตัวนี้นุ่มนวลแลดูอ่อนวัยกระชับใบหน้าผิวเรียบเนียนค่ะเนาะทั้งครีมทั้งตัวนี้เลยทำให้ผิวหน้าแลดูอ่อนกว่าวัยมากๆเลย อายุห้าสิบก็จะประมาณสี่สิบนะคะอายุหกสิบก็จะประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าเจ๊แดงหกสิบสามท่านประมาณเอาว่าเท่าใดเนาะ ก็จะประมาณห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดไหม หน่อยอย่าหลงตัวเองเอาความจริงนะคะ หมู่เจ๊แดง เท่ากันเบิดแล้ว ตัวเองก็เฒ่าคือกันดูแก่ยังมีสง่าเงี้ยแก่ยังมีคุณภาพแก่ยังอย่าให้มัน แก่แล้วแก่เลยอย่าให้เนื้อเหี่ยวหนังย่านใหญ่ผมงอกไหลงอกก็ต้องย้อมไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทุกวันนี้เขาย้อมอันนี้ก็คือสิบสองออยพัดบำรุงสายตาเนาะค่ะ บำรุงสายตาฝ้าฟาง ตาแสบตามัวตาเป็นต้อน้ำตาไหล น้ำตาเคี่ยงขี้ตาลายกินได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็บำรุงอาหารเสริม เป็นอาหารเสริมบำรุงทุกส่วนเน้นที่ดวงตาคนที่เป็นเบาหวานยิ่งคู่ควรกับการกินเพราะจะช่วยไม่ให้เบาหวานขึ้นตาเนาะค่ะ เบาหวานนี่เป็นเบาหวานนี่จะตา ฝ้าตาฟางตาบอดไปพุ่นเด้ นะคะ ตัวนี้ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาได้ดีเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อเขามาได้ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับหวยหญิงมาศนะคะ เด่นที่หกกับแปดนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ